สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นอกสถานที่วันนี้ค่ะ ที่สยามมอเตอร์ฟิลนะคะ อยู่ที่สะพานนวลชวีปทุมธานีนั่นเอง วันนี้ค่ะเข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์นะคะ กับเรือเจ็ตสกีคันนี้นะคะ อาร์ เอ็กซ์ พี นะคะ กับ SEADOO คันนี้เลย ต้องเรียนแจ้งค่ะลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ การดีไซน์การติดตั้งของเรือทุกรุ่นนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละงานแต่ละและแต่ละหน้างานแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยไม่มีรูน็อตเดิมให้เลย ช่างทำยังไงคะ
ขอเจาะรูนึงครับผมเพื่อยึดไว้ใต้แผงกระจกนะครับผมฮะแล้วก็ใส่ขาสเลดนะครับ
ค่ะ
แล้วไฟเราในดวงเล็กนะครับผมซ่อนแล้วจะเนียนมากนะครับ
ค่ะ
สังเกตดูดีครับแทบไม่เห็นเลยไหมฮะ
ใช่ดูนะคะ มองแทบไม่เห็นเลยว่ามีไฟสปอตไลท์อยู่นี่
เปิดไฟโชว์นะครับผมนี่ครับ จะมีสองสีนะครับขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะครับ
ค่ะ
ใช้งานได้
ค่ะ
ทั่วคุ้งน้ำเลยนะครับผมนี่นะครับผมฮะโอเคนะครับผม
ใช่ค่ะ ไฟหน้าไปแล้วค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะกับ
เสริมความปลอด
ไฟหลังเสริมความปลอดภัยด้านหลังนี่ค่ะ คันนี้เลือกเป็นสีแดงจ้า อ่า เวลาเปิดหน่อย นี่ค่ะ สีแดง เวลาเปิดพอคุ้งน้ำนะคะ เอาค่ะ นี่ค่ะ เวลาเปิดไฟใต้ท้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาสวิตช์อยู่ด้านไหนคะพี่ขวัญ
สวิตช์อยู่ในเกตครับผมเป็นสวิตช์สามทางนะครับผมอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟท้ายนะครับสวิตช์ไฟหน้าครับสอง
นี่นะคะ ค่ะ
step นะครับผม
ค่ะ
โอเค
นี่นะคะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟเรือเจ็ตสกีแบบนี้ ขอคิดถึงร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เป็นที่แรกเลย เราติดตั้งได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น SEADOO หรือยามาฮ่าต่างๆนะคะ ขอให้มั่นใจค่ะ ติดตั้งมาหลายคันแล้ว สวัสดีค่ะ